พี่น้องข้าวเหนียวพี่น้อง ผมคิดว่าผมต้องกินกับข้าวเหนียวเลยพี่น้อง ถ้ามากินข้าวย่างให้มันอิ่มเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันบ่สุกเลยครับนี่ เป็นจังได๋เขาสิอิ่มเนาะครับพี่น้องนี่ โอ้โห สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับผมครับ ดุ๊กหนองเม็ก CHANNEL นี่ครับพี่น้องครับ เนื้อย่างเกาหลีครับพี่น้องครับ
เฮ้ย
เอา
เขาจองเราได้ตอนไหน
สุดท้ายคลิปไปกินบอกนะ โอ้ หน่อยยังติดคอเอ้า โอ้ มาพี่น้องครับ ขอกินในจักตอนหาเลย ตุ๋ยกับน้ำแจ่วครับพี่น้อง ช่วงโควิดระบาดนั่นนี่ หาซื้อมากินอยู่ห้องเพื่อนเราครับ บ่เป็นตาออกไปกับบ่อยากออกไปหรอกครับพี่น้อง ความสุขเล็กน้อยครับ อันเฮ็ดคลิปไปบ่ค่อยดีปานใดครับขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่ครับอยากลูกก็อยากเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยากทายเนาะครับพี่น้องเนาะใจมันหักเนาะอย่าถือโทษโกรธกันเด้อครับเด้อ ครับพี่น้อง ผักเพื่อสุขภาพ เนื้อไปเพิ่ม ว่า เป็นโควิดบ่เพิ่นนี่ โอ้ แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องครับ ทุกคนมาถ่ายน้ำกันมาเขากล่องมายัง
บ่ทันอาบน้ำถ่ายโหลด
เหงื่อเต็มอยู่ ถ่ายเนี่ยไอ้ถ่ายเนี่ย เหงื่อเต็มเลยพี่น้องห่อน ฝนก็เพิ่งตกไปเลยครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้องเด้อ ช่อง ดุ๊กหนองเม็ก CHANNEL ครับพี่น้องครับ ลูกก็ห้องแอ๊ะอยู่พี่น้อง เอา
เอาอย่าให้เห็นกูเด้อ
มาครับ สุขสันต์อยู่ในวงเขาครับ ช่วงโควิดเราซะ <laughs> โควิดระบาดครับพี่น้องครับ นี่ครับ ซื้อมากินอยู่ห้านแล้วครับโล160ครับ
กูเห็นเต่าเบลละมั้ง
เบิ้ลนี่100กว่าครับ100กว่าบาทครับคุ้มเลยครับ
บอกไปเรื่อยๆ หน่อยกลัวมันขี่อยู่ประมาณ
<laughs> เบิด200กว่าครับเกือบ300 ความสุขเล็กน้อยครับ โดนๆกินเทื่อครับ กินดู๋ก็บ่ได้พี่น้อง มาเฮ็ดงานกรุงเทพบ่มีเงินเลยครับ กินดู๋นี่ <laughs> โดนๆกินเทื่อครับ
ตอนนี้กูกินซุมื้อ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องเด้อ สิ่งไหนที่เฮ็ดบ่ดีไปผิดไปก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องเนาะ มือใหม่เนาะพี่น้อง ฝากด้วยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ